สวัสดีจ้า แม่รัฐจะติดบาร์โค้ดที่กล่องข้าวนะคะ สองแพ็ค เดี๋ยวเตรียมงานไว้ก่อน ติดบาร์โค้ดก่อนนะคะ พอสายมาก็เริ่มง่วง เก้าโมง เก้าโมงกว่า เก้าโมงครึ่ง เตรียมงานให้เสร็จก่อนเดี๋ยว กลัวว่าจะหลับ <laughs> อย่างน้อยก็เตรียมงานให้เสร็จไปสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ยังดี เนี่ยบาร์โค้ด ตื่นตั้งแต่ ตี หนึ่งครึ่ง จนถึงตอนนี้ ยังไม่ได้นอน เดี๋ยวต้องเตรียมงานให้เสร็จ เมื่อเช้านี้ไปส่งข้าวเสร็จก็ ไปซื้อปลา ที่ห้าง พอซื้อปลาเสร็จเข้ามา ก็นั่งกิน นั่งกินหมี่ก่อนแล้วก็เนี่ย ติดบาร์โค้ด พอติดบาร์โค้ดเสร็จก็จะ เอาซอสใส่ถุงนะคะ พอใส่ถุงเสร็จก็กะว่า จะนอนสักตื่น แล้วก็ค่อยไป แล่ปลา ส่วนไก่ยังมีอยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อมาเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ ซื้อปลากับ พวกเครื่องปรุง ตื่นแต่เช้าก็บางทีก็เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยง่วงนอน แต่ก็ต้องสู้ สู้ก่อน ไปเก็บเงิน เก็บเงินก็ อย่างละเล็กอย่างละน้อยสะสมไป เพราะค่าใช้จ่ายเยอะมาก แทบจะไม่เก็บนั่นแหละ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมาก ของก็แพงมากเลย อยู่ภูเก็ตนี่ของแพง ผักอะไรแพงหมดเลยดีว่า ผักแม่รัฐปลูกเองนะคะ ก็เลยได้ลดค่าใช้จ่ายลง ก็มีซื้อบ้างเล็กๆน้อยๆ หลักๆก็เอาในสวน สวนก็โอ้พื้นที่ก็เล็กนิดเดียวก็จะพยายาม ปรับปรุงให้ลงตัวกว่านี้จะ จะทำอะไรนะทำ ทำโรงเรือนให้กับผัก เพราะว่าฝนตกบ่อยมากเลยภูเก็ตอ่ะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ทำโรงเรือนปลูกผักลงไป ต้นหอมอะไรนี่ ไม่ได้กินเลย โดนน้ำฝน หัวเข้าไปหมด ก็ ทำไปเรียนรู้ไปปรับปรุงไป ชีวิตต้องสู้จริงๆเลย สู้มาก บางทีที่ไม่ได้ ถ่ายทำคลิปบางทีแบบโอ้เหนื่อยเหนื่อยกับงานมาก เพราะว่า ทุกอย่างแม่รัฐทำเองคนเดียวนะคะ ตื่นตีสองก็ทำงานคนเดียว ทำสวนก็ทำคนเดียว ก็เลยอาจจะช้าหน่อย บางทีมาเหนื่อยๆก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลง ก็เอาเวลานั้นไปทำงาน พักผ่อนบางทีแบบ แข่งกับเวลาบางทีเหนื่อยๆเอานอน จะได้มีแรงตื่นขึ้นมาจะได้มีแรงทำงานเงี้ย ก็เลยไม่ได้ ถ่ายทำคลิปบางทีใจก็อยากจะถ่ายแล้วบางทีมันล้าร่างกายมันล้า แล้วก็นอนนอนพอนอนแล้วโอ้โหกว่าจะตื่นเวลาก็หมดไปละหนึ่งวัน ไม่ทำก็ไม่ได้ ต้องทำ ค่าใช้จ่ายเยอะเยอะแต่ละวันแต่ละ เดือน ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเราก็ต้องสู้อยู่ประเทศไหนเราก็ต้อง ขยันทำงานนะคะ ทำงานหากินเพื่อนๆ นี่ติดบาร์โค้ดไปก็ มานั่งคุยกับเพื่อนๆ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่าย เออถ่ายดีกว่า อย่างน้อยจะได้เป็นงานของเรา แม่รัฐพาแซ่บ แม่รัฐพากิน <laughs> กรีดไปเรื่อย ง่วงนอนมากเลยเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวขอทำตัวนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยพัก พักผ่อนนอนก็ตื่น สี่โมง สี่โมงค่อยแล่ปลา หกโมงเย็นจะไปดูข้าวที่โรงพยาบาลว่าขายหมดหรือเปล่า วันๆก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้ หมดแล้ววันวันหนึ่งเวลาผ่านไปไวมาก จะได้แต่งตัวสวยๆกับเขานี่ไม่มีเลยวันๆ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปลงสวน เดี๋ยวก็ทำงานบ้าน จะเห็นแม่รัฐไม่เคยได้แต่งตัวสวยเลย เวลาทำก็แบบลุยจริงๆ เดี๋ยวโดน ดินโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเอาสไตล์เราสบายสบาย สไตล์แม่รัฐ บางทีไปดูข้าวก็โอ้โห กางเกงก็เลอะโคลนอยู่เลย <laughs> พอเพิ่งเสร็จจากงานสวนแล้วก็ไปดูข้าวเลย <laughs> ไม่ได้ไปอะไรกับตรงนั้น เราทำงานของเรา เด็กไปรับกล่องหนึ่งพวกเราอีก เราแพ็คไปที่สองต่อ ก็ทำตัวนี้เสร็จก็จะไปเอาซอสใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงเสร็จแล้วก็ได้พักผ่อนแล้วเพื่อนๆ เออ จะต้องลงงาน ลงงานทางโน้นอีก ทางช่องอื่นๆอีก แม่รัฐทำหลายช่องอยู่ ขยันทำไว้ก่อน วางแผน วางแผนงานตัวเองไว้ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเรา ตื่นแต่เช้าตีหนึ่งตีสองแบบนี้ไม่รอดอย่างน้อย ทาง งานทางมือถือ เราก็จะได้มีรายได้เข้ามา มี มีงานทางมือถือทำอะไรอย่างนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐด้วยนะคะ แม่รัฐจะได้ ผ่านกฎเข้าไวๆ นี่แม่รัฐจะไม่ผ่านยังไม่มีรายได้ทาง ช่อง YouTube เลยนะ เราจะพยายาม ทำคลิปลงบ่อยๆนะคะ จะได้ทันไวๆเพื่อนๆก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้แม่รัฐด้วย และก็จะได้มีกำลังใจ ทำงาน ช่วยกัน ชีวิตคนเรา เดี๋ยว สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า